คุณราศีเมถุนครับในเดือนนี้นะครับเรื่องการงานการเงินดีดีมากๆเลยนะครับดังนั้นนะครับอย่ามัวนั่งนั่งนอนนอนเฉยๆนะครับลุกขึ้นมาทำการทำงานนะครับทำให้เต็มที่เลยนะครับที่พูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าดวงชะตาดีๆในเรื่องหน้าที่การงานการเงินนะครับจะอยู่กับคุณไม่นานครับ ถามถึงเรื่องหน้าที่การงานมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่ Justice ครับไพ่ Justice ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับหนึ่งนะครับอยากจะสมัครงานใหม่เอ่ยเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆเอ่ยขยายงานใหม่เอ่ยนะครับเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะครับทำเลยนะครับจังหวะนี้ดีดีมากๆเลยนะครับโอกาสจะประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานใหม่ๆเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยนะครับสองก็คือนะครับถ้าที่ผ่านมานะครับคุณมีคดีความนะครับเกี่ยวกับการทำงานอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับมีโอกาสชนะนะครับและเป็นไปได้สูงเลยนะครับที่ได้ผลตอบแทนหรือผลชดเชยจากเรื่องนี้คดีความเนี่ยนะครับเป็นไปได้สูงนะครับหรือ3นะครับถ้าก่อนหน้านี้นะครับเป็นพนักงานประจำนะครับทำการทำงานนะครับถูกให้ร้ายหักหลังถูกบูลลี่นะครับไปฟ้องเจ้านายเจ้านายก็ไม่เคยเห็นหัวเลยนะครับมีแต่ด่าลับหลังอีกต่างหากนะครับก็ต้องบอกนะครับเดือนนี้นะครับทุกอย่างจะกลับตาลปัตรแล้วนะครับเจ้านายจะเริ่มเห็นหัวแล้วนะครับจะมาช่วยคุณนะครับในปัญหาการงานต่างๆนะครับแล้วหลังจากนี้นะครับหน้าที่การงานคุณดีและก็ดีมากๆด้วยครับ ถามที่เรื่องเงินเงินทองมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่ The Magician ครับ The Magician ในสำรับเนี้ยความหมายดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะมาอยู่ตรงเงินเงินทองทองเนี่ยนะครับดีจริงๆเลยนะครับหมายความว่ายังไงนะครับมีกินมีใช้มีเก็บเผลอๆเดือนนี้ตั้งตัวได้ด้วยนะครับเพียงแต่ว่ามีเรื่องเตือนกันนะครับในเรื่องเงินเงินทองก็คือนะครับถ้าจะเอาเงินเอาทองไปลงทุนตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับ อย่าเอาไปลงทุนที่เดียวนะครับหมายความว่าให้คุณกระจายความเสี่ยงให้ดีนะครับเพราะว่าอะไรนะครับถ้าคุณเอาเงินเอาลงทุนที่เดียวเนี่ยโอกาสจะผิดไปได้พลาดเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับก่อนจะลงทุนนะครับอ่านสัญญาให้ดีนะครับว่าสัญญาเป็นยังไงนะครับสองก็คือนะครับอ่านหนังสือชี้ชวนนะครับที่เขาชี้ชวนลงทุนอ่านให้ดีซะก่อนนะครับเพราะว่าอะไรนะครับคุณมีโอกาสผิดพลาดนะครับจากความประมาทเลินเล่อและความไม่รอบคอบของคุณเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยครับ ถามถึงเรื่องความรักครอบครัวมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่2ดาบครับ2ดาบขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับคุณกังวลมากเกินไปครับกังวลในเรื่องครอบครัวเนี่ยเยอะแยะหมดเลยนะครับถ้าคุณเป็นแม่บ้านนะครับก็กังวลว่านะครับคุณลูกๆคุณพ่อบ้านเนี่ยนะครับออกไปนอกบ้านจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนจะ ลูกๆจะถูกเพื่อนแกล้งหรือเปล่าหรือคุณพ่อบ้านเนี่ยนะครับจะขับรถเร็วหรือเปล่าจะไปถึงที่ทำงานหรือเปล่านะครับกังวลมากเกินไปนะครับต้องบอกนะครับวางไว้บ้างก็ดีนะครับอย่าคิดอะไรมากนะครับบางคนนะครับลูกๆก็โตแล้วนะครับสามีก็มีอายุมากแล้วนะครับดังนั้นนะครับเขารับผิดชอบตัวเองได้นะครับไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับอยู่ให้แบบสบายๆดีกว่าครับ ถามถึงเรื่องความรักคนโสดมีไพ่ใบนี้ครับ8ไม้เท้าครับ8ไม้เท้าขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับเดือนนี้ในเรื่องความรักคนโสดเนี่ยปัญหาเยอะเหลือเกินนะครับปัญหาอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับอาจจะเป็นรักคนมีเจ้าของก็ได้นะครับเพราะเจ้าของเขารู้ว่าคุณแอบไปตีท้ายครัวเขานะครับเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับสองนะครับเขาอาจจะไม่มีเจ้าของเพียงแต่ว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่ไปขายขนมจีบเขานะครับก็อาจจะมีคู่แข่งนะครับไม่พอใจนะครับอาจจะมาทำร้ายคุณก็เป็นไปได้เลยก็ระวังตัวให้ดีนะครับ 3นะครับคนที่เข้ามาเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้รักคุณนะครับอาจจะหวังทรัพย์สินเงินทองหรือหวังเนื้อตัวคุณนะครับดูแล้วก็ ปวดหัวพอๆกันเลยนะครับ4นะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับไม่ได้เป็นทั้ง3ข้อนี้นะครับเพียงแต่ว่านะครับมันเข้ากันไม่ได้อะนิสัยใจคอก็คนละแบบเลยนะครับ ความชอบความอะไรก็ มันคนละแบบไปหมดเลยนะครับดังนั้นอยู่วันก็ไม่มีความสุขอะไรประมาณนั้นนะครับดังนั้นนะครับเดือนนี้นะครับถ้าความรักมันเป็นพิษมากๆนะครับผมแนะนำนะครับการงานการเงินในเดือนนี้คุณดีมากๆนะครับตั้งใจทำงานดีกว่านะครับชีวิตจะได้เจริญก้าวหน้าครับ สนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ID LINE ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ